เรามาฟาร์มผักที่นี่คือ farm salad คาเฟ่คือเขาแบบปลูกผักเองเนาะไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าใส่ยาอะไรเลย
อยู่ที่ไหนคะ
เออ อยู่ที่นนทบุรีอ่าเรากลับมาจากอยุธยาปุ๊บจะกลับบ้านเนี่ย ผ่านเนาะเออ ดูดิ มีวิวสวยมากเลยนี่เขาปลูกผักตรงนู้นด้วย ปลูกผัก
ทำเป็นออร์แกนิก
เออ
อ่ะ
แล้วก็มีวิวดูขึ้นมาถึงนี่เลย อือหือแม่อุ้มให้หน่อย
อ่ะ อ่ะ
อ่ะวิวตรงนี้น้องอัญญาชอบมากนะ โอ้โหยนี่จะถ่ายรูปแล้วจิ้มแก้มด้วย
อ่ะ
ระหว่างรออาหารนะ เพราะว่าสเต็กเขาบอกว่าย่างถ่านใช้เวลานิดนึง แต่น่าจะอร่อยมาก แล้วก็
ได้เลย
ผักเครื่องเคียงก็น่าจะเยอะเลยทีเดียว
ใช่ เพราะว่าที่นี่เขามีฟาร์มผักเป็นของตัวเอง
เออที่นั่งตรงนี้เป็น outdoor นะ คือนั่งแล้ววิวดีมาก เรามาตอนเย็นอ่ะดีมากเลย
<laughs> อันนี้สนุกเหรอคะ <laughs> สนุกเหรอคะ สนุกไหม อากาศดีค่ะ
เอาไปดูผักเยอะเลยเนี่ย ไปดูผักชีเหรอ ผักสีเขียวเยอะเลยเอ๊ะโอ้โห
ลูกป๊าป๊าจริงๆพร้อมถ่ายรูป
อยู่แล้ว
เดี๋ยวมัดผม
นี่เมนูโปรโมทของเขานะ ก้อยทูน่า ไอศครีมโมจิ สเต็กแซลมอน แล้วก็ไส้กรอกรมควัน แต่เราไม่ได้สั่งเมนูโปรโมทเขาเลยนะ
แล้วสั่ง signature
<laughs>
แล้วสั่ง pork chop
แต่เขาก็แนะนำ pork chop เหมือนกัน เดี๋ยวลองรอดูซิย่าง
เอาเริ่มใหม่ เมนูถัดไปคือ
เมนูถัดไปคือสเต็กปลาดอรี่ย่าง
จานแรกก็อร่อยไปแล้ว จานสองเป็นไงคะ
มาชิมเลย
อ่า <laughs> ชิมเลย
อืม อืม โอเค น่าจะเข้ากับน้ำซอสเนี่ย ธัญญาน่าจะชอบนะ
อัญญา